ตอนสร้างสิ่งที่ทำให้ใจแอนกลัว กรนดังเลย ให้ตายเถอะนะว่างทีไรไปต้องนอนกลางวันทุกทีเลย
โนบิตะ
จะ
ซึเนโอะแวะมาหานะจ้า
ฮะ
อ้าวรีบลุกขึ้นสิ
ใจแอนบอกว่ามีของสนุกสนุกให้ดูอะนะ
ไง ยอมมาจนได้นั้นโนบิตะ กล่องใบเนี่ยมีอะไรสนุกสนุกอยู่ข้างในด้วยนะ เพราะงั้นจะเปิดให้นายได้เห็นเดี๋ยวนี้ล่ะ พวกนายเองก็คอยดูให้ดีๆล่ะรู้เปล่า
โอเค
พร้อมนะอ้าวแล้วอย่าตกใจนะแต่แตน
เออ
เป็นลมเลย
สมชื่อโนบิตะไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ
นายน่ะกลัวจะร้องลั่นก็เลยโดนเขาหัวเราะเยาะเอาเหรอ ปะโถเอ้ยแย่จริงเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมล่ะใจร้ายมาก
ไม่ใช่พวกนั้นนายนี่แหละ แค่นอนเองนะไม่ไหวเลยจริงๆแฮะ
ๆเอา แล้วจะให้ทำไงอ่ะก็ฉันกลัวหนอนไม่ที่สุดเลยนี่นะ
แค่นอนอย่างเดียวที่ไหนเล่าตั๊กแตนนี่ก็กลัวไม่ใช่เหรอ
พูดอะไรแบบนั้นเสียมารยาทไม่ใช่แค่หนอนกับตั๊กแตนหรอกนะฉันกลัวงูกลัวแมลงมุมกลัวผีกลัวไฟไหม้กลัวภาษาญี่ปุ่นเลขวิทยาศาสตร์พละการบ้านรวมทั้งการสอบด้วยอ่ะ
เฮ้ยพอเธอที่ไม่ไหวโอ้ยพอแล้วพอได้ไหมเฮ้ยเป็นลูกผู้ชายต้องเข้มแข็งกว่านี้ดิ นายจะต้องมีความกล้าในการเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัว เข้าใจไหม
หนูมา
ใจยาใจไหนไหนไหนหนูอยู่ไหนกลัวหนูกลัว
ตรงนี้
จ้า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  ขอร้องกันนะโนบิตะช่วยไล่หนูให้ทีดิ
อ้าวก็ไหนบอกว่าต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัวไง
จะเอ๋ยนี่หลอกกันเหรอเนี่ยฮะ
เป็นไงเข้าใจยังอ่ะทีเนี้ย อะไรที่เรากลัวนะทำไงมันก็กลัวอยู่ดีแหละ
จะมันก็จริงอะนะ
และพวกนั้นก็จงใจเรียกฉันออกไปให้คนอื่นหัวเราะเยาะใจร้ายที่สุดเลย นี่นายมีบ้างไหมของที่ทำให้ใจแอนอ้าปากค้างเลยอ่ะ
ถ้างั้นก็ เครื่องสร้างสิ่งที่กลัว
เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ
นี่โนบิตะกินแป้งทอดไหม
กินดิกินกินหุยน่าอร่อยจังเลย
จะเขียนไว้ค่านี้โนบิตะค่านี้แป้งทอด
จะทานแล้วนะครับ ฮะ เฮ้ย น่ากลัวจังเลยอะ โดราเอม่อน ช่วยไอ้นี่ไปกินทีไป
อ้าวเหรองั้นเหรองั้นไม่เกรงใจแล้วนะ อร่อยเลยประมาณนี้แล้วนะถ้าเขียนชื่อคนที่เป็นเป้าหมายในช่องขวาแล้วสิ่งที่อยากจะให้เขาหวาดกลัวในช่องซ้ายก็เรียบร้อยน่าพอเสร็จแล้วก็ลบทิ้งซะ
โอ้ยกลัวแทบตายเลยอะอ๋ออย่างนี้นี่เองเหรอดีละ ใจแอน <laughs> คราวนี้แหละใจแอนเอ้ยรอฉันก่อนเถอะ ง่ายทุกคน
เอ้ย มีอะไรโนบิตะ
คือฉันกำลังจะไปดูอะไรบางอย่างที่ดีมากๆเลยอะใจแอนสนใจไปด้วยกันไหมล่ะ
อะไรนะดีมากๆเหรอ
ใจแอนสงสัยจะมาแก้แค้นเรื่องเมื่อกี้นี่แง่ๆเลยอะ
โอ้ แปลว่าแกคิดจะทำให้ฉันตกใจงั้นสินะเฮ้ยน่าหนุกดีนี่
งั้นตกลงนะไปกันหมดนี่เลยแหละ
กลัวที่ไหน
นี่ไง ลูกหมาตัวนี้ไงอะ
เพิ่งจะอายุ3 เดือนเองจ้า
อุ้ยน่ารักจังเลยขอฉันอุ้มหน่อยได้ไหมอะ
ได้สิ
อุ้ยขนนุ่มดีจังเลย
เอ๊ะสเนอให้ฉันอุ้มมั่งเด้
ได้
มา
อ้าว จำได้ว่าใจแอนกลัวลูกหมาไม่ใช่เหรอ
ฮะไงกลัวลูกหมาเนี่ยนะใครจะไปกลัวลูกหมาตัวเล็กๆแบบนี้กันทำไม
ไปเลยลูกหมา
อาจารย์เจอ คือ เย้ย หวาน กลัวจ้ากลัวแล้ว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 เฮ้ยรีบเอาลูกหมาตัวนั้นไปไกลๆทีอย่ามาเข้าใกล้แอนนะไม่เอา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 
กลัวเหรอขี้กลัวเกินคาดเลยนะนายเนี่ย
ใจแอนไม่ต้องกลัวหรอกนะมันไม่กัดหรอกนะน่ารักออก
พูดจาอะไรก็คนมันกลัวจะไม่ให้กลัวได้ไงกันเล่าท่อเฮ้ยว้ายมาแล้วเฮ้ย เลียด้วย ว้ายไม่เอาแล้วไปดีกว่า
ไม่เอาไหนเลยจริงๆ
รู้ละ ซูเนโอะแมวจะว่าไปซูเนโอะเองก็กลัวแมวไม่ใช่เหรอ
พูดอะไรของนายนะโนบิตะฮะ อย่าแล้วแมวแมวแมว
เฮ้ยค่อยสบายใจหน่อย ไปละ
โอ้ยโอ้ยเจ็บว่ะ อะอะไรอ่ะ
เท่านี้ก็นอนได้สบายใจสักที
นี่โนบิตะนายจะนอนอีกแล้วเหรอ จริงๆเลยนะคนอย่างนายเนี่ย
โนบิตะ หนูชิซุกะเข้ามาหานะ
หือ
ซิเนโอะกับแมวเหรอ หน่อยเข้าใจแล้วล่ะเจ้าโนบิตะนะเฮ้ย
งานโรงเรียนคราวนี้นะพวกฉันกะว่าจะเปิดร้านเครปกันนะจ้า เดี๋ยวจะลองทำหลายๆแบบเลยช่วยวิจารณ์ด้วยแล้วกันนะ
เครปเหรอ ขอร้องมาแบบนี้ก็ยินดีอยู่แล้วล่ะเฮ้ยกินเครปกินเครป
ท่าทางกระดีกระดาเหลือเกินนะหมั่นไส้
คอยดูเถอะหน้า
อันนี้นะเป็นแฮมกับชีสอันนี้ทูน่ากับข้าวโพดแล้วก็อันนั้นเป็นเครปแบบพิซซ่า
ว้าวน่าอร่อยจัง
แต่ว่าไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่านะ
ชิซุกะเป็นคนทำนี่นาต้องอร่อยทุกอย่างอยู่แล้วล่ะ
โนบิตะจ้าลองทานดูสิ
ถ้าอย่างนั้น จะทานแล้วนะครับ
นี่ดีนี่เนี่ยเขียนโนบิตะกับเครป ปึ๊บก็ให้เงี้ย
เป็นไรไปโนบิตะ
ฉันกินเครปพวกนี้ไม่ได้อะ
อ้าว หรือว่าเครปที่ฉันทำจะรสชาติแย่มากเลย
ไปไม่ได้หรอกนี่ลองทานอีกหน่อยสิโนบิตะ
ก็ไม่ไหวแล้ว
ชุดสำหรับงานโรงเรียนเสร็จแล้วล่ะมาลองใส่กันเถอะจ้า
โดน
เอาเครื่องมาหน่อยแอน ดี
สวยจังเลย
มากเลยจ้าชิซุกะ
น่ารักจังอ่ะจริงเหรอจริงเหรอ ใช่สิจริงนี่โนบิตะฉันใส่แล้วเหมาะหรือเปล่า
ยายกลัวแล้วจ้ากลัวแล้ว
เขาเป็นอะไรของเขาเหรอ
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวเหลือเกิน
นี่เธอมันน่ากลัวตรงไหนยะฮะ
โอ้ยหัวจะปวดท้อง
ดีละขออีกที
เขียน
ไหนลองพูดมาสิว่าตรงไหนมันน่ากลัวสำหรับเธอน่ะ
ใช่นั่นสิ
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
เดี๋ยวโนบิตะเป็นอะไร
ไม่ไหวแล้ว กลัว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 
ไปกันนะออกไป
เฮ้ยโนบิตะแย่ที่สุดเลย
จริงด้วยกลัวกลัวกลัวจริงๆนะกลัวกลัว กลัว
เป็นไงเจ้าโนบิตะเข็ดหรือยังอ่ะฮะ
เป็นแค่โนบิตะบังอาจมาแก้แค้นพวกเราอย่างนั้นเหรอ
โนบิตะ
สมน้ำหน้าแล้วไปเถอะซิเนออกนะ
สำเร็จเรียบร้อย
เจอ โถ่เอ้ย ไงเป็นอย่างนี้เล่า ก็บอกแล้วว่าให้เก็บได้ดีไงเล่า
หน่อยใจแอนกับซึเนโอะอภัยให้ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่โนบิตะ
แม้สะใจเป็นบ้าเลย
ใช่สะใจจริงๆเลย
เน่
ฮะ
ฮะ
เมื่อกี้เนี่ยทำกับฉันเจ็บแสบนักนะ
ทำไมแกมีปัญหาอะไรอ่ะฮะ
เป็นแค่โนบิตะอย่ามาทำอวดดีนะ
ว่าเจ้ยว้ายเครื่อง
แรกเริ่มเดิมที่ก็เป็นเพราะพวกนายนั่นแหละหาเรื่องแกล้งฉันก่อนนี่ใจแอนซานิโอโนบิตะ ถ้าฉันกดปุ่มนี้พวกนายก็จะกลัวฉันต้องหนีไม่คิดชีวิตเลย
หรือหนูหยอง อย่านะอย่าไม่เอาไม่เอาอย่ากดอย่ากด อ่ะ
โนบิ
โนบิตะมาแล้วไอ้เจ้าเอ๋ย เฮ้ย
ไม่เห็นยักษ์กลัวเลย
นะ
อ้าวไงเป็นงั้นนะ
โนบิตะ
เตรียมใจเอาไว้แก
เอ้า สภาพแย่เลยแฮะโนบิตะเป็นไง
ทำไม
เอ้า นี่โนบิตะเพราะนายดันเขียนชื่อโนบิตะผิดเป็นโนบิคะจะสิ
แล้วกันฉัน ไม่รู้จักเรียนหนังสือให้ดี เฮ้ย ยังไงการนอนกลางวันก็ดีที่สุดละ
นี่โนบิตะยังจะนอนต่ออีกเหรอ
โนบิตะช่วยไปซื้อของให้แม่หน่อยสิจ๊ะ
อ้าวแม่เรียกแล้วได้ยินไหมเล่าฮะ
ก็นายโดราเอมอนไปแทนทีสิ
โถแบบนี้ทุกทีเลยจริงๆหน่อย นี่ โนบิตะนอนกลางวัน นี่
การนอนกลางวันน่ากลัว
ได้ผลจะเอาเอ้ย สุดท้ายไม่ว่าจะทำยังไงนายก็ได้นอนอยู่ดีอะสลบกลิ้งไปแล้วโอ้โห